ไปส่งเอกสารกันค่ะ ไปวันนั้นไม่ได้ส่งวันนี้จะได้ส่งไหม ไปมื้อนั้นผิดเวลานะคะ เสร็จจากนี้แม่น้อยก็สิไปซื้อกับข้าวมาตุน ช่วงคริสต์มาสช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ เพราะว่าห้างร้านมันจะปิดนะคะ ร้านรวงก็จะปิด และอีกอย่างหนึ่งเทศกาลเราก็บ่ออกจากบ้านกันค่ะ อยู่เฉลิมฉลองก็มีกินดื่มอิหยังกันมันก็ออกจากบ้านบ่ได้เนาะ ถามว่าออกได้บ่ออกได้ล่ะค่ะ แต่ก็เอิ้นแท็กซี่เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ขับไปส่งบ่ได้นะคะ เพราะว่าดื่มแล้วจั่งซี้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากเตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยอยากกินหยังก็ได้กินในช่วงเทศกาลขาดเครื่อง ถ้ามันขาดผักบ่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าอย่าให้มันขาดเครื่องปรุง หรือว่าวัตถุดิบในการเฮ็ดบางอย่างของแห้งของหยังจั่งซี้นะคะ ส่วนของสดพวกหมูพวกนั้นก็ซื้อมาแช่ตู้เย็นช่องแข็งได้ เราอยากกินหยังเราก็ได้จกออกมากิน แต่ว่าอาหารช่วงเทศกาลพู้นค่ะ ตึกสีแดงๆค่ะหม้องส่งเอกสารบ่ไกลค่ะ แต่ว่ามันขับรถผ่านสนามกีฬาบ่ได้มันต้องอ้อมสนามกีฬานะคะ แม่ปูก็เรียนอยู่ตึกแดงๆนี่แหละ อยู่บริเวณนี้ตึกแดงๆตึกขาวมันสิแบ่งเป็นโซนคอร์ดนั่นคอร์ดนี่น้องขวัญก็เรียนนี่ค่ะ ส่วนแม่น้อยถ้าสิเรียนดีๆก็ต้องไปทางซ้ายนี่ ไปทางโรงพยาบาลถนนเส้นเดียวกัน แต่ว่าเลี้ยวคนละแยก ระยะทางก็บ่ไกลเกินกันปานใดขอให้มันได้แล้วกันนะ มาลุ้นกันค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ส่งบ่ถ้าส่งเสร็จแล้วก็ถ้าได้ส่งมื้อนี้ก็เหลือรอลุ้นอนุมัติเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแม่น้อยหาหม้องจอดรถก่อนเดี๋ยวขี่รถเข้าไปข้างในพ่อใหญ่ขับรถไปข้างในแล้วก็สิเข้ามาส่งในตึกแดงนี่ค่ะ แดงฟรามฟรามถึงแล้ว ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาว่ากันจ้ะบ่ได้อีกคือเก่าแล้วพี่น้องกลับมาใหม่บ่ายโมง เจ้าหน้าที่ที่จะดูแลแม่ยายน้อยบ่อยู่อีก ยังบ่ได้เฮ็ดงาน เขามาเฮ็ดงานบ่ายโมงถึงบ่าย 3นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปซื้อของไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่บอกพ่อใหญ่แล้ว เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวไปซื้อแม่น้อยสั่งของไว้ร้านไทยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าแม่น้อยจะไปลงที่ร้านพม่าซื้อของจากร้านพม่าแล้วก็ย่างขึ้นไปร้านไทยเอาของให้เก็บไปร้านไทยเรียบร้อยแล้วจ่ายเงินที่ร้านไทยเสร็จย่างไปร้านแขกค่ะ ไปซื้อผักร้านแขกแล้วมาเก็บไว้ร้านไทยจังสิย่างไปกินชูชีกินชูชีเสร็จจังสิโทรบอกพ่อใหญ่ให้มารับเพราะว่าเพื่อสิมาคุยเรื่องเอกสารกระทั่ง CVN นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงเนาะเดี๋ยวกลับมาได้ผลอย่างไรแม่น้อยสิบอกนะคะงามบ่งามบ่ซื้อของเสร็จแล้วบาดนี้ก็สิไปโรงเรียนในบาดนี้กลับไปใหม่พี่น้องเฮากลับไปใหม่ กลับไปคุยกับเขาใหม่แม่น้อยกินชูชีกินย่างฟ้าวค่ะ เวลาหน่อยซื้อของกับสามร้านแล้วเนาะไปนั่งกินชูชีอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ออกจากชูชีก็ให้พ่อใหญ่หับด่วนเลย เดี๋ยวเวลาไม่ทันนี่โรงงานพ่อใหญ่เห็นงาน โรงงานเหล็กนะจ๊ะ งาม สีขาวงาม แต่ว่ามันหนาว มันเย็นเนาะ พุ้นนะ แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลย เห็นบ่คุณ ของสะพานเขาให้ตกปลา ค่ะ คลองนี่ใส่ คลองนี้คลองเก่าแก่นะคะ คู่กับเมืองแม่น้อยมาเลย คลองนี้เกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานเหล็กนี่แหละจ้ะ เขาขุดใส่มือขุดค่ะ บ่มีเครื่องมือหยังนะคะ ใส่แต่มือขุด บ่มีเครื่องจักรหยัง ใส่มือใส่จอบขุด ขุดจนเป็นคลองบักใหญ่ได้ใช้กันนะคะ อันนี้ประวัตินี่แม่น้อยไปได้มาจาก โอ้ย สิจามพี่น้อง ไปได้มาจากตอนไปเรียนอยู่ที่ทางเฮิกโบนะคะ แล้วครูพามาเที่ยวบ้านเก่าโบราณ บ้านสีเหลืองนั่นนะคะ ก็เลยมีไกด์เขาเดินแล้วก็แนะนำบอกว่าจุดนี้เป็นนี่เป็นนี่ ที่มาของเมืองที่เฮาอยู่นะคะ อันนี้ยังอยู่ในเขตของโรงงานอยู่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ถนนเส้นนี้มันเป็นการเปิดใช้ร่วมกันนะคะ ใช้ในโรงงานนำ แล้วก็คนส่วนมากก็ใช้ได้ ถึงแล้วค่ะ สำหรับโรงเรียนกับหน้าบ้านแม่น้อย เดี๋ยวจะเข้าไปถามเนาะ เขาสิมีไม้แดงๆ เป็นขีดให้ บ่ให้เฮาออกนอกเส้นทาง เห็นบ่ เพราะว่าหิมะมามันสิแนมบ่เห็น เดี๋ยวพ่อใหญ่สิจำทางบ่ได้ Nästan röda hud. Komma ihåg. จำได้บ่ เส้นทางเลี้ยว เด้ อ๋อ อินเด้ ไปคุยก่อน เข้าไปละ หลังจากแม่น้อยไปที่ไอ้หม่องคุยเอกสารนะคะ ส่งแล้วเรียบร้อย แล้วก็คุยเรื่องต่างๆ เรียบร้อยแล้ว เขารับเรื่องแล้วนะคะ ที่นี่ก็เหลือแค่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะโทรไปที่กรมสวัสดิการ แต่ว่าหนังสืออหย่างนี้เขารับแล้ว ของทางหลวงเขารับแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะตอบกลับเข้ามาหลังจากปีใหม่อะค่ะ เพราะมันติดเทศกาลแล้วก็หลายอย่าง แล้วมัน เขาเอิ้นหยัง งบประมาณเก่า งบประมาณเก่ามันก็จะหมดต้นมกรานะคะ ทีนี้งบประมาณใหม่มันก็จะต่อมา เมื่องบประมาณใหม่ต่อมา ทีนี้ทางโรงเรียน ทางหลวงเขาเลยบอกแม่น้อยว่าจะอนุมัติหรือบ่อนุมัติก็ขึ้นอยู่ที่จำนวนคนเรียนบัดนี้ เพราะว่าตรงที่แม่น้อยไปเรียนนี่มันเป็นโรงเรียนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะ ออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นนี่ก็ ถ้ามีคนเรียน ตามจำนวนที่เขากำหนด เขาก็จะเปิดให้เรียน เขาก็จะเปิดสอน ถ้าเขาเปิดสอนก็เท่ากับว่าอนุมัติเลยในตัวนะคะ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็รอเบิ่งว่าเมื่อถึงระยะเวลากำหนดของทางที่เขากำหนดไว้นะคะ อาทิตย์แรกของเดือนมกรานะ แล้วก็จะนับจำนวนคนที่เขาไป ถ้ามีคนเขาไปเรียนหลายตามจำนวนที่เขาตั้งไว้ เขาก็อนุมัติทันทีนะคะ ก็แม่น้อยก็ได้เข้าไปเรียน แต่ถ้าหากว่า คนเข้าไปเรียนบ่ครบตามจำนวน เขาก็บ่อนุมัติ เพราะว่ามันบ่สามารถสิเปิดได้นะคะ เพราะว่าการเปิดในแต่ละคอร์ส ในแต่ละหลักสูตรเนี่ยมันต้องใช้เงินงบประมาณนะคะ ถ้าว่าคนเรียนบ่ครบงบประมาณจั่งซี้ เขาก็บ่เปิดสอนนะคะ ซึ่งเหมือนปีที่แล้วที่แม่น้อยรอจนกระทั่งมาถึงเดือนเมษาปีนี้ ก็บ่ได้เรียน เพราะว่าคนมันน้อย ต้องเข้าใจว่าคนไปเรียนหลายๆ อย่าง มันมีหลายแผนก มีหลายโรงเรียนให้เรียนเนาะ มันก็แล้วแต่ความสามารถและความต้องการที่อยากจะเรียนของแต่ละคน ทีนี้ในบริเวณที่แม่น้อยอยู่นี่ มันมีจักอำเภอ มันมีหลายอำเภอค่ะ ในจังหวัดที่แม่น้อยอยู่นี่มีหลายอำเภอมาก แต่เขาจะเปิดอยู่โรงเรียน แต่โรงเรียนนี่มันจะเปิดอยู่อำเภอแม่น้อยนะคะ ดังนั้นในหลายๆ อำเภอ คนแต่หลายๆ อำเภอก็สมัครเข้ามาจั่งซี้นะคะ มันก็บ่รู้ ก็บ่แน่ใจว่าสิครบตามจำนวนของทางเขาเปิดหรือเปล่า แต่ถ้าว่ามันครบตามที่เขาเปิด เฮาก็เรียน ถ้าคือว่ามันบ่ครบตามจำนวน เขาบ่อนุมัติ เฮาก็บ่ได้เรียน บ่ได้เรียนก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่ได้เรียนแม่น้อยก็จะได้หาคอร์สอื่นเรียนต่อไปนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเขาก็ถามว่า ทำไมเธอถึงอยากจะเรียนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า แม่น้อยก็เลยบอกว่า ฉันต้องการที่จะทดลองเรียนสายวิชาการ สายอาชีพอื่นๆ เพื่อว่าฉันจะมีอาชีพใหม่เกิดขึ้น เพราะว่าฉันเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารมาตลอด ฉันอยากเปลี่ยนอาชีพ ก็เลยว่าจั่งซี้ ฉันเลยอยากมาลองเรียนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าลองเบิ่ง เพื่อฉันสิสามารถเอามาเป็นแนวทางอาชีพใหม่ในอนาคตของฉันได้ นี่ซึ่งที่แม่น้อยสัมภาษณ์ไปนะคะ ก็มาบอกเล่าพี่น้องให้ฟังว่า ถ้าเราจะไปเรียนเป็นคอร์สเป็นจริงเป็นจัง มันก็จะมีขั้นตอนของมัน ซึ่งแต่ละขั้นตอน แต่ละสายอาชีพ แต่ละสาขาก็จะบ่เหมือนกัน อันนี้ก็นำมาบอกเล่าในส่วนที่แม่น้อยได้ไปสมัครเนาะ ก็คือออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเบื้องต้นเนาะ หรือว่าโรงเรียนเทคทิน ชื่อมันเทคทินดีไซนิ่งสกูลานนะคะ ชื่อโรงเรียนมันนะคะ ก็เดี๋ยวจั่งใดสินำมาบอกพี่น้องอีกหลังจากปีใหม่เนาะ ก็ติดตามกันมาแล้วกัน แม่น้อยก็ให้เป็นแนวทาง ลู่ทางในการไปหาไปหยังจั่งซี้นะ ก็บอกเล่า 90 พี่น้อง เพราะเขาถือว่าเขาเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะคะ มีหยังก็มานำบอกเล่ากันนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดียังมีให้พี่น้องเสมอ ได้หรือบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ ได้ก็เรียน บ่ได้ก็หาแนวใหม่อื่นเฮ็ดต่อไปนะจ๊ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้ะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ